สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ ใครที่ติดต่อมาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมตอบช้าหรือไม่ได้รับสายยังไงต้องขออภัยเสาร์อาทิตย์ร้านหยุดเราไม่สะดวกตอบข้อความนะครับใครจะติดต่ออะไรให้ติดต่อมาจันทร์ถึงศุกร์นะโอเคคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆเจ้าชาร์จเจอร์ MPPT นะครับของ SUOER ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดิมทีเราจะคุ้นเคยกับที่เป็น สีเหลืองนะครับของ SUOER นะ MPPT มันจะเป็นสีเหลือง แต่สีเหลืองนะครับขาดตลาดนะครับ เจอแต่ตัว สามสิบ แอมป์ตัว หกสิบ แอมป์แทบหาไม่ได้ เขาออกตัวใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวสีขาวแบบนี้ นี่เริ่มเห็นคุ้นเคยกันมาแล้วนะ หน้าตาแบบนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมได้ทำการแกะหรือตรวจซ่อมดูแล้ว ปรากฏว่าเป็นบอร์ดรุ่นเดียวกันเลยกับตระกูลเครื่องสีเหลือง เพราะฉะนั้นนะครับรูปร่างหน้าตาใหม่สีขาวแต่บอร์ดตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ตั้งค่าแรงดันตั้งค่ากระแสชาร์จได้ทุกอย่างนะครับอ่าตัวนี้ เป็นสเปค สามสิบ แอมป์นี่นะ เดี๋ยวจะมารีวิวการตั้งค่าคร่าวๆให้ดูกันอ่าทีนี้การตั้งค่านะครับอ่าเดี๋ยวจะพามาดูการตั้งค่าคร่าวๆ ตอนนี้ test ระบบให้ลูกค้าอยู่นะครับ test ชาร์จด้วยระบบ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้แรงดันถูก boost ขึ้นเป็นสิบสี่ โวลต์ ทำงานอยู่ประมาณอ่า ห้าสิบหกสิบ วัตต์นะครับอ่าโอเค ทีนี้ อ่าเรามาดูการตั้งค่านะครับ กดเข้าเมนูนะครับ ปุ่มตั้งค่าอยู่ตรงนี้ กด enter เข้าไป รหัสนะครับ กดลง สาม ครั้ง กดขึ้นอีก สาม ครั้ง แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นการตั้งแบตเตอรี่ type นะครับ กด enter เข้าไปดู ก็จะมีให้เลือกนะครับ ลิเธียมไอออน มีแบตเจล แบต น้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่เราจะเลือกลิเธียมไว้นะครับ นี่กด enter เข้าไป จากนั้นนะครับ กดออกไปอ่าตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาจะเป็นการเลือกแบตเตอรี่อ่าระบบนะครับ เราจะเลือกเป็น auto ก็ได้หรือตามแต่ใจเราต้องการนะครับ เดิมที สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด นะครับ นี่เห็นไหม เราก็เลือกแบบ manual ได้ว่าเราจะชาร์จระบบที่เท่าไหร่นะครับ เราจะเลือกไว้ที่ สิบสอง นะครับ แต่ถ้า เราเลือกเป็น auto เนี่ยนะครับ ถ้าเราตั้งแบตเจลไว้มันถึงจะเลือกแบบ auto ได้นะครับในกรณีนี้ผม test ชาร์จอยู่ยังไม่ได้ลองให้ดูนะครับ ถ้าเราจะให้มัน auto เนี่ย เราเลือกเป็นชนิด liquid นะครับ หรือว่าแบตเจลก็ได้นะครับนี่ตั้งไว้แบบนี้ มันจะสามารถ detect โวลต์แบบ auto ได้นะ แต่เราเอาแบบ manual ก็ได้นะนี่เลือกแบตเตอรี่ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะชาร์จระบบไหนก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กด enter นะ กดกลับออกไปนะครับ ทีนี้ตัวต่อมานะครับ ก็คือชาร์จอ่าโวลต์โวลต์ชาร์จนะครับ นี่ตัวนี้ตั้งไว้ สิบสามจุดแปด นะครับ เราก็ปรับขึ้นปรับลงตามใจเราต้องการแล้วก็กด enter ก็แค่นั้นเองนะครับ อ่ากระแสนะครับปุ๊บ นี่เราก็กดชาร์จแล้วแต่เราจะชาร์จกี่แอมป์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้าของเดิมลูกค้านะตั้งมาห้าแอมป์นะครับ ไม่รู้ชาร์จอะไรนะตั้งแค่ห้าแอมป์เดี๋ยวผมจะอ่าตั้งไว้แบบเดิม นี่ อ่าตัวเลขพวกนี้ตั้งได้สูงแต่เวลาเรากด enter มันก็จะสูงสุดแค่สามสิบแอมป์อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องลักไก่มันลักไก่ไม่ได้นะสูงสุดก็ตามรุ่นนั้นๆก็คือรุ่นนี้สามสิบแอมป์สูงสุดก็ชาร์จได้สามสิบแอมป์ก็แค่นั้นเองนะครับ อ่าทีนี้อ่าโอเคพวกนี้ก็เป็นอ่า limiter ต่างๆนะครับอ่าต่ำต่ำตัดสูงตัดอะไรก็ว่ากันไปเวลาโวลต์สูงเกินมันก็จะแจ้งเตือนเวลาต่ำเกินมันก็จะแจ้งเตือนไอ้นั้นไม่จำเป็นต้องตั้งค่าก็ได้นะครับไว้เป็นค่า default ไปนะนี่ ก็การชาร์จก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่าแค่เอามาให้ชมนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะได้ดูรีวิวระบบชาร์จ MPPT ผมไปบ้างแล้วนะครับที่เป็นตระกูลเครื่องสีเหลืองหรือเครื่องสีม่วงนะครับไส้ในเหมือนกันบอร์ดรุ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เจ้าชาร์เจอร์รุ่นนี้ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเผื่อใครจะสนใจกำลังมองหา MPPT อยู่นะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ